สวัสดีครับ อยู่กันในเกม LOC กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นนะครับ คลิปนี้นะครับไม่ได้เป็นคลิปแนะนำหรือชักชวนการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปมาเล่นเกมให้ดูเท่านั้นนะครับ ช่วงนี้นะครับตัวเกมมีจัดแพ็กเกจ Special Package นะครับ โดยที่มันจะอยู่ตรงเมนูด้านขวาตรงนี้นะครับ เราเข้าไปดูได้เลยนะ ซึ่งต้องบอกว่าคุ้มมากเลยนะครับแพ็กเกจเนี้ยนะ โดยที่แพ็กเกจนี้นะครับเนี่ยอยากเข้าไปดูนะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อนละกัน สามารถเข้าไปดูตรงประกาศก็ได้นะครับ เราไปดูรายละเอียดได้นะครับ ตัวนี้นะครับเราจะได้ฮีโร่สามตัวเลยนะครับ ตัวแรกก็คือฟีนิกซ์ห้าดาวนะครับ อันนี้อาจจะโอเคอาจจะแบบว่าเอามาสะสมหรืออะไรเงี้ยนะครับ แต่ถามว่าเอามาใช้ในทีมได้ไหมก็พอได้ครับ แต่แต่เข้าใจว่าตอนนี้เนี่ยนะครับ หลายๆคนเนี่ยก็น่าจะเล่นไปไกลแล้วนะครับ ถัดไปนะครับตัวที่สองนะครับ ก็จะเป็นตัวดาโก้ดาโก้คือตัวนี้นะ เป็นตัวมังกรแต่ว่าได้มังกรถึงเก้าดาวเลยนะนะครับ ตัวนี้คิดว่าณปัจจุบันเนี่ยเอาไปใส่ในทีมนะครับ เล่นผ่านด่านได้ น่าจะโอเคอยู่นะครับ ตัวเก้าดาว แล้วก็สุดท้ายนะครับเป็นตัวเซฟิอุสนะครับเก้าดาวเหมือนกันนะ ก็คือตัวนี้นะครับ จริงๆเนี่ยแพ็กเกจตรงนี้น่าสะสมนะ คือถึงแม้ว่าโอเคตัวฟีนิกซ์อาจจะอาจจะเป็นตัวที่เอ่อเป็นตัวห้าดาวอาจดาวอาจจะน้อยไปหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครยังไม่มีนะครับ ผมว่าสะสมไว้ก็ติด ไอ ดี ไว้ก็ก็โอเคดีนะครับ ตัวนี้สวยดี แต่ว่าตัวที่สำคัญเนี่ยก็คือตัวเซฟิอุสตัวเนี้ยนะครับ ตัวนี้นะเขาไม่มีขายแล้วนะครับ เขาไม่มีขายแล้ว เพราะนั้นมันจะมาแบบในลักษณะของเป็นเป็น special package พวกนี้แหละนะครับ ลองไปดูตรงนี้ได้นะ ลองไปดูตรง purchase ได้นะครับ ถ้าเราไปดูตรง Cepheus เนี่ยนะครับ เราจะเห็นว่าไม่มีขายแล้วนะครับนะไม่มีขายแล้ว พวกดาวสูงๆเนี่ยไม่มีขายแล้วเห็นปะแต่ว่าอย่างฟีนิกซ์เนี่ยดูนะ ไปดูฟีนิกซ์นะครับฟีนิกซ์เนี่ยเอ่อยังมีขายอยู่ ห้า ดาวก็มีขายนะครับหกดาว เจ็ด ดาวมีขายอยู่นะครับ แล้วก็ตัว ตัวดาโก้ ดาโก้ก็จะมีขายตั้งแต่ ห้า ดาว หก ดาว เจ็ด ดาว ไปเรื่อยๆเลย นะครับ พวกเนี้ย อันนี้มีขายแต่ เอ่อ อย่างที่บอกนะครับ ตัวเนี้ยที่น่าสนใจคือ ถ้าใครต้องการที่อยากมีเซฟิอุสในทีมเนี่ยนะครับ ซึ่งเขาเป็นตำแหน่ง Warrior นะ เอาไว้ยืน ยืนหน้าเนี่ยนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่ สวยงามน่าสะสมเนี่ยนะครับ อย่างที่บอกคือของผมเองก็เคยเอามา เอามาเล่นนะครับ ซื้อมาตอนนั้นซื้อ ห้า ดาวนะครับ แล้วก็เนี่ยก็เอามาใช้ตั้งแต่ คือเอามาใช้เป็นโปรไฟล์เนี่ย เป็นรูปโปรไฟล์ตั้งแต่ ช่วงต้นเลยนะครับ จนณปัจจุบันก็ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เพราะว่าก็ดูเท่ดีครับ ชอบตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากสะสมเซฟิอุสเนี่ยต้องซื้อแพ็กเกจนี้เท่านั้นนะ แพ็กเกจอื่นไม่มีแล้วนะครับ เนาะ ส่วนเรื่องของเอ่อราคาเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าราคาอยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบสอง ยู เอส ดี ที นะครับ ซึ่ง ราคาปกติเนี่ยแพงมากเลยนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูตรงนี้นะ ราคาปกติเนี่ยมันจะอยู่ที่ แปดร้อยเจ็ดสิบจุดแปด ยู เอส ดี ที นะครับ แต่ว่าตอนนี้เขาจัดโปรโมชั่นลดราคา ซึ่งณตอนที่ผมอัดคลิปเนี่ยนะครับ เหลือเพียงแค่ เจ็ด ชั่วโมงเอง นะครับ เอ่อ ราคาลดไป สามสิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหลือ ห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับ ส่วนเรื่องรายละเอียดอื่นๆนะครับ ไม่ ไม่ ไม่ขอพูดถึงนะครับ พวก เรื่อง เอ่อ อ๋อ อีกอย่าง เอ่อ พวกเรื่องปันผลหรือว่า เอ่อ จะได้อะไรยังไงกี่วันหรืออะไรยังไงเนี่ย มาอ่านรายละเอียดตรงนี้เอาเองนะครับ เนาะ เพราะว่า ผมไม่ได้แนะนำหรือชักชวนการลงทุนใดๆเลยนะครับ แต่เพียงแต่ว่าเรามาพูดถึงในตัว เอ็น เอฟ ที ที่น่าสะสมนะครับ แล้วก็นำไปเล่นนะครับ ซึ่ง เอ่อ แพ็กเกจเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นตัว เอ็น เอฟ ที เนี่ยถือว่าน่าสะสมมากเลยนะครับ โดยเฉพาะตัวตัวกลางตรงนี้นะครับ เซฟิอุส ตัวนี้นะครับ เก้า ดาว ซึ่งมันไม่มีขายทั่วไปเนาะ แต่ว่าเขาเปิดเพียงแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ ณ ตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่ เอ่อ เจ็ด ชั่วโมงเอง ตอนนี้ผมอัดคลิป นะครับ ก็ถือว่าเป็นแพ็กเกจที่ น่าสนใจมากเลย เนาะ ส่วนเรื่องรายละเอียดอะไรต่างๆ ใครที่ต้องการสะสมแล้วก็ เอ่อ ได้รับปันผลอะไรไปด้วยอะไรอย่างไรเนี่ย ก็มา มาลองมาศึกษาเอาเองนะครับ แต่ถามว่าคุ้มไหม อ่า พูด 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 เอ่อ เลยเถิดไปนิดนึงหน่อยนะครับ ก็คือในเรื่องของ ปันผลอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าถามว่าคุ้มไหม ส่วนตัวคิดว่าคุ้มนะครับ แต่ว่า เอ่อ ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกอย่างนะครับ ต้องไปบริหารความเสี่ยงเอาเองนะ เพราะว่า ราคาไม่ได้ถูกๆเลยนะครับ ราคา ห้าร้อยสี่สิบสอง ยู เอส ดี ที เนี่ยนะครับ ถ้าคูณ เอ่อ ถ้าคูณ สามสิบห้า สามสิบหก บาทเข้าไปเนี่ยก็ราวๆ ประมาณ สองหมื่น เลยนะแพ็กเกจนี้นะครับ แต่ จริงๆอย่างที่บอกคือเล่นเกมนี้เนี่ยก็อยากให้เอ่อเล่นให้สนุกแล้วก็สะสมตัวละครไปในตัวอย่างเก้า เก้าดาวเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะเล่นได้ยาวๆไปเลยนะ นะครับ คืออย่างผมเองเนี่ยณตอนนี้นะครับอย่างคลิปที่แล้วเนี่ยเพิ่งจะอัดไปเนี่ยนะครับ เพิ่งจะมีเก้าดาวตัวแรกตรงนี้อันนี้คือปั้นเองนะครับไม่ได้ซื้อเพราะฉะนั้นถ้าปั้นเองเนี่ยนะครับ เล่นมาตั้งกี่เดือนแล้วอะ น่าจะน่าจะหกน่าจะ ห้าหก เดือนแหละนะครับเล่นมา ห้าหก เดือนเนี่ยเพิ่งจะมีเก้าดาวตัวแรกแต่ถ้าเกิดว่า ใครที่เพิ่งจะมาเริ่มเล่นเนี่ยนะครับหรือว่ายังไม่มีตัวเก้าดาวเนี่ย นะแล้วก็ คืออยากจะข้ามขั้นตอนไปเลยอะนะครับไม่อยากจะมาเอ่อมาคอยมาเล่นผ่านด่านมาอัพมามามาสะสม อี เอ็กซ์ พี เนี่ยนะครับ อันเนี้ยตอบโจทย์เลยครับ คือคุณจะข้ามไปเก่งเลยอะนะครับเพราะ ตัวนี้คือตัว support นะ เอามาเล่นในทีมได้นะครับยืนหลังได้สองตัวนี้คือ Warrior ครับ ยืนหน้านี่สุดยอดเลยครับ ยืนหน้านี่โหดมากเอามายืนคู่กันได้เลย นะครับจริงๆไม่จำเป็นต้องมีแทงนะ นะครับสองตัวนี้เป็น Warrior ซึ่ง Warrior เนี่ยนะครับเขาก็มี เอช พี มี Defense ค่อนข้างสูงอยู่แล้วโอเคล่ะอาจจะไม่สูงเท่าแท้งแต่ว่าเขายืนได้เยอะเขายืนได้เขายืนระยะได้ได้นานพอสมควรเหมือนกันแล้วก็ที่สำคัญคือ เขามี Attack ในการโจมตี ค่อนข้างสูงบางครั้งเนี่ยเรามีแท้งอย่างเดียวเนี่ย นะครับเรา เราสู้คนอื่นไม่ได้ก็มีนะเพราะเรายืนได้นานก็จริงนะแต่ว่าแถวหลังเราตายหมดแล้วอะเราไม่มีตัวโจมตีดีๆเรายืนเรายืนให้เขายิงฟรีๆไปเรื่อยๆอะสุดท้ายแล้วตัวแทงก็ต้องตายนะครับแต่ถ้าอย่างน้อยๆเนี่ยเรามีตัว Warrior เนี่ยนะครับช่วยช่วยโจมตีกลับไปบ้างเนี่ยนะครับบางครั้งเนี่ย ทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ย ตายเร็วแล้วแล้วถ้าเกิดว่าข้างหลังเรายังพอเหลือตัว ตัว heal ตัว support อยู่บ้างเนี่ยนะครับ ทำให้เรา ทำให้ Warrior เรายืนยืนได้นานมากเลยด้วย นะครับอันนี้ก็ ถามว่าเชียร์ไหมอันนี้แล้วแต่ แล้วแต่เพื่อนๆดีกว่าเนาะนะครับจะเอาไปจัดทีมยังไงถ้าเกิดมี มีตัวยืนหน้าอยู่แล้วที่มัน ที่โหดๆอยู่แล้วเนี่ยนะครับเก้าดาวสิบดาวอยู่แล้วเนี่ยคิดว่าก็ตัวนี้ก็คงไม่สำคัญนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครยังไม่มีเนี่ย นะครับแล้วก็อยาก จะเก่งแบบข้ามขั้นมาเลยอะนะครับ แพ็กเกจนี้ค่อนข้างที่จะแนะนำเลยนะครับถามว่าคุ้มไหม เอ่อ ถ้าเอาไปเล่นนะครับ ส่วนตัวคิดว่าค่อนข้างคุ้มนะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เอ่อเขาให้เวลาเพียงแค่ยี่สิบสี่ชั่วโมงเท่านั้นเองและตอนนี้เนี่ยที่อัดคลิปก็อย่างที่บอกเหลือแค่เจ็ดชั่วโมงเท่านั้นเพราะนั้นอาจจะต้องรีบนิดนึง นะครับเพราะว่าแพ็กเกจที่มันมาเป็น special แบบนี้เนี่ย มันจะมาแป๊บเดียวครับมาวันเดียวตลอดอะอย่างเงี้ยยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยต้องซื้อให้ทันนะครับใครสมมุติว่าใครไม่ได้เล่นวันนี้ ก็คือ ก็คือโปรโมชั่นนี้จะหายไปเลยนะครับ เข้ามาอีกทีนึงก็ก็หายไปแล้ว โดยเมนูตรงนี้เนี่ยนะครับ มันไม่ได้ขึ้นมาทุกวันนะครับ คือโดยปกติมันจะไม่มีนะ มันจะไม่มีนะนะครับ มันจะมีแค่สุดแค่ตรงนี้เนี่ยแค่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าทุกๆครั้งที่มีโปรโมชั่นพิเศษเนี่ย ซึ่งนานๆมันมาทีนึงเนี่ย เขาจะเพิ่มเมนูตรงนี้ขึ้นมา ก็ต้องคอยมาสังเกตดูด้วยนะครับ แล้วก็จะมีประกาศอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ โอเค ก็มาดูรายละเอียดพวกนี้ได้เนาะ โอเค งั้นคลิปนี้ก็คงจะฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ โอเคครับ สวัสดีครับ